สวัสดีจากชุมพรจ้า มาทางใต้เราต้องมากินทุเรียนใต้ค่ะทุกคนจ้า
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
โอ้นี่อันนี้โลละ120เหรอ
อุ้ย
ค่ะ
อันนี้สุกกินได้เลยเหรอคะ
กินได้เลยค่ะ
120 โลละ100ก็มี
โอ้นี่
โลละ 100ลูกใหญ่ค่ะ
นี่ อันนี้หมอนทองเหรอครับ
หมอนทองค่ะ
โอ้ชอบไม้กายสิทธิ์คุณแม่ค้ามากเลย
ทุกคน ลุงลูกนี้
<laughs> ปอด
กี่โลคะเนี่ย
ตั้งดูเลยประมาณ7 โล
โอ้
ประมาณกี่โลนะ
4
ประมาณ7 โล
7 โล
7 โล7 โลเหรอ
ค่ะ
โลละ100ก็น่าจะประมาณ700
700 เฮ้ยอยากรู้จังมันกรอบนอกนุ่มในหรือเละคะพี่
อุ้ย
กำลังกินเลย
กำลังกิน
กำลังกินเหรออันนี้หมอนเหรอคะ
ค่ะ หมอน
เฮ้ยดาวไปดูตัวอื่นด้วยดีกว่าผสมกันอ๋อนี่เกรด
เดี๋ยวขอดูก่อนนะคะ
A เหรอ
ค่ะ
นี่ครับตอนนี้เราอยู่ที่อำเภอหลังสวนนะ
จังหวัดชุมพรค่ะทุกคนมาทางใต้เราต้องมากินทุเรียนใต้นี่แหละค่ะ
จังหวัดชุมพร นี่
อันนี้มีสุกหามพร้อมแกะ
โอ้นี่เกรด A
เกรด A แสดงว่าเรียนเก่งให้นี่เกรด A เกรด
ทำไมอ่ะ
A เขาสะดุดตากับหน่วยนั่นให้หน่วย 700
<laughs> เอางี้เดี๋ยวเราจะซื้อไปฝากใครบ้าง
ฝากแม่ฝากพ่อฝากทีมงาน
อันนี้เป็น
อันนี้โลเท่าไหร่คะ
สุกหาม
เหมือนกันค่ะ
อ๋อโลละ100เหมือนกัน
120ค่ะ
อ๋อ 120 อันนี้กี่วันกินได้
โลละ100 ไทย มีเพิ่งตัดมาเมื่อเช้าก็อีก3 วันกินได้
อีก 3
2 วัน
2 วัน 2 วัน 3 วัน
2วัน 3 วันก็อันนี้แหละเนาะ
อ๋อ 2 วัน 3 วันใช่ไหม
ถ้าเอาไปฝากอะ
พี่เป็นยูทูบเบอร์
สวัสดีครับจำได้ใช่ไหมโอ้ขอบคุณมากครับอันนี้กี่วันกินได้ครับตรงนี้
ใช่ค่ะสวัสดีค่ะ อันนี้ก็ 120 เหรอ
อันนี้2 วันลูก
อันนี้ 2 วัน
2 วันอันนี้2 วัน
2 วันนะคะ
ประมาณ2 วันใช่ไหม
ค่ะ
ลูกพอดีอันนี้โลเท่าไหร่นะคะ
ดูทุกคน
120ค่ะ
120
120โลละ120ค่ะทุเรียนใต้
อันนี้เพิ่งตัดมาใหม่เลยใช่ไหมครับ
ตัดใหม่ค่ะ
โอ้นี่วันเห็น
อันนี้กินได้เลยลูก
โอเคกินได้เลยตัว120
หอมไหม ว่าสะดุดหน่วยนี่อุ้ย
อะไร2 วัน
อันนี้2 วันได้ใช่ไหม
อันนี้ก็100เหรอคะโลละ100
เฮ้ยงั้นเอาลูกนี้ให้ทีมงานไหมลูกใหญ่เนี่ย
เออเอาลูกใหญ่ให้ทีมงาน
งั้นพี่ลองชั่งให้ดูหน่อย
อันนี้กี่โล
ลูกนี้ ประมาณกี่โลลูกนี้5 โลหุ้ยประมาณ 500
5 โล
5 โล 2 520
500 520ลูกนี้520
520ทุกคน อันนี้เป็นทุเรียนใต้นะคะอันนี้5 โล 2 ขีดอันนี้520
ใครว่าไม่แพงบ้างกดบวก1มาหน่อยลูกใหญ่ขนาดนี้
คอมเมนต์มาหน่อยอันนี้โลละ100นะคะลูกนี้ โอ้ยใหญ่แห้งเอาลูกนี้นะให้ทีมงาน
เอาไหมเอาไหม งั้นเอาลูกนี้แหละให้ทีมงาน
ค่ะค่ะได้
แล้วก็
ไปฝากแม่
ฝากแม่ประมาณไหนดี
ลูกไหนสวยอ่ะเลือกไม่เป็นเลย
เอางี้ให้พี่เขาเลือกให้ไหมประมาณกี่วันอย่างนี้แหละเขาจะได้บอกถูก
งั้น2 วันนะคะ
2วัน
อ๋อนี่เอาโซนนี้2 วัน
ลูก2 วันได้ไหมเรา
ได้
ได้เนาะ ก็ลูกนี้ก็สวยนะ อันนี้
อันไหนแบบ2 วัน2 วันพร้อมกิน
2 วันอันเนี้ยจะเพิ่งตัดมาใหม่เห็นไหมขั้วยังใหม่อยู่
อ๋อนี่
ประมาณ3 วัน
อันนี้ประมาณ3 วันได้กินเนี่ยขั้วยังใหม่อยู่เลย
ได้ เอา
เฮ้ยมันไหนซิมบ่เอาลองซิมเบิ้ง หวานปะ แซ่บปะแซ่บโอ้เอาอีกว่าผุนพระไหนอีกไปเอาเลยเอาเลยว่าเป็นหยังขอบใจพะน้ำ
โอ้ยตกขึ้นได้กินฟรีล่ะ
<laughs> โอ้เขาให้คนงาม <laughs> โอ
คนงามตัวปากกัน้ยังงามอยู่ผุนกินมังคุดปากกันยังงามอยู่โอ้ย
โอ้เป็นอย่างขึ้นปากงามเถอะ
ใจจริงด้วย
งาม
นี
เฮ้
่
ย
<laughs>
เอาตัวนี้
เดี๋ยวพี่ลองชั่งให้หน่อยเดี๋ยวให้พี่ชั่งให้ดูหน่อย ประมาณดาว
6 โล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 
ลูกละ3 โลใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ประมาณเท่าไหร่
2 720
720
720อันนี้ไปฝากพ่อกับแม่
เอาปะ
เอาเลยเอาเลย
เอา สองลูกนี้
โอเคแล้วคราวนี้อันนี้เธอจะกินเองล่ะ
เฮ้ยขอกินเอง1 ลูก
<laughs> งั้นเดี๋ยวมาร้านนี้อันนี้คือพร้อมกินเลยใช่ไหมครับ
ค่ะพร้อมกินลูก
โอเคเนี่ยอันนี้เหมาะเลยนี่
เอาเนื้อแบบกรอบนอกนุ่มในค่ะ
เดี๋ยวให้พี่เขาเลือกให้
กรอบนอกนุ่มใน
พี่
เนี่ยลูก
ผมถามนิดนึงทุเรียนเนี่ยที่นี่มันเยอะสุดช่วงไหน
มันมีตลอดลูก
อ๋อมีตลอดเหรอ
มันมีตลอดเลยเหรอคะ
โอ้
แล้วแต่แปลงไม่แปลงอะลูก
โอ้
แต่ช่วงนี้ราคาไม่แพงใช่ไหมคะ
นี่ครับ อันนี้คือทุเรียนใต้นะที่หลังสวนชุมพร
มีตลอดค่ะทุกคนอันนี้โลละ120ลูกนั้นเท่าไหร่คะ
2 โล
นี่2โลค่ะ
ไปดูหน่อย
2 โล
อ๋อนี่
200
ลูกนี้
240
เดี๋ยวเราจะกินเลยลูกนี้2 โล
เท่าไหร่นะคะนี่ 240
200 ค่ะ200
240
240กรอบนอกนุ่มในใช่ไหม
ค่ะ
อุ้ยเดี๋ยวให้พี่เขาปาดให้ดูเลย
ดูเนื้อก่อน
อ๋อเดี๋ยวดูเนื้อก่อนดูเนื้อก่อน
เราชอบแบบเนื้อไก่ฉีก
อ๋อนี่เนื้อกำลังกินนะ ไม่ใช่เนื้อไก่ฉีกแล้ว
เอาไก่ฉีกได้ไหมคะ
มันเป็นแบบไก่ฉีกได้ไหมแบบไม่ต้องกลิ่นแรงๆมีลูกไหนบ้าง
ได้ได้ได้ ได้ได้ได้
อุ้ยติดใจลูกนี่อ่ะ เธอจำได้ไหมที่เราเคยซื้อไปให้ดาวมงคลอ่ะ
<laughs> จริงๆ ช้างใช่ไหม
โอ้นี่
ลูกแบบนี้เลย
ลูกใส่ประมาณนี้ล่ะป้าช่ำชองมากเลยไม้กายสิทธิ์
อันนี้ถูกแล้ว
สุกแล้ว
สุกอ๋อ
เดี๋ยวป้า
มันจะดังป้องป้องป้องเหรอคะ
<laughs> ประสบการณ์นะต้องฝึกนาน
ประสบ ไม้หายไม่ได้นะเนี่ย
<laughs> โอ้โหนี่ครับไม้กายสิทธิ์
แต่เราข้อเราก็ไม่รู้นะอันไหนไก่ฉีกอันไหนเละ
ใช่ใช่ ผมก็เป็นนะผมเคาะผมก็ไม่รู้เหมือนกัน นี่ครับเดี๋ยวให้เขา
ป้าเคาะเป็นจังหวะสามช่าหน่อยค่ะ
<laughs> ลูกนี้เหรอ
ตรงนี้แบบว่า
อ่ะเดี๋ยวไปลองดูเนื้อว่าน่ารักมากเลยแกะให้ดูก่อนเลยว่าเนื้อเป็นยังไงนะ
อุ้ยอันนี้แหละ
เอาแบบนี้เหรอ
โอเคใช่ไหม
โอเค
โอเค
เดี๋ยวมาชั่งดูเท่าไหร่โล7
โล7จ้ะ
โล 7 เดี๋ยวให้พี่เขาคำนวณให้
โล7เท่าไหร่คะ
โอ้ยนี่
เนื้อกำลังกินเลยเอากินดูก่อนค่ะ
ชิมก่อนชิมก่อน เฮ้ยน่าลองชิมเบิ้ง เนื้อไก่ฉีก
ผู้ใดกินก้อนผู้นั้นตาย
<laughs> อุ้ย เสียงไหน แซ่บ
เนื้อแบบนี้อร่อย
ไก่ฉีกเลย
มันไม่เละ มันกรอบแล้วก็นุ่มข้างในแซ่บ
ปากสวยนะวันนี้นะดาวนะ
ปากสวยกินทุเรียนปากก็สวยเพราะว่าเซรีฟินเวอร์ค่ะ วันนี้ทาเบอร์ 5 มานะคะทุกคนจ๋า
นี่เอ็น่าถ้าเบอร์ไหนมา เบอร์ 4ขายจังไหนลิฟินเวอร์
1แท่งในราคา159 บาทค่ะ2แท่งส่งฟรีนะคะโปรนี้เฉพาะในไทยนะถ้าใครไม่สะดวกโอนเก็บปลายทางได้ค่ะส่วนวิธีการสั่งซื้อพิมพ์คำว่าสนใจใต้คอมเมนต์มีตัวแทนทั้งฝั่งลาวแล้วก็กัมพูชาจ้าเห็นบอนี่ นี่กินทุเรียนปากก็สวยค่ะเห็นบออันนี้ใช้เบอร์ 5 นะคะส่วนน้องเอน่าใช้เบอร์ 4
นี่
ไทยแลนด์ฟินว้าว มันเปลือกบางเนาะ
โอ้นี่เปลือกบางจริงเห็นไหมโอ้โหแล้วดูลูกนี้
โอ้สวยมาก
เนี่ยดาวจะชอบกินอย่างนี้
ใช่
โอ้ย
มันยืนหลัดจิ้วเลย ทำมาคนแล้วนะ
ดาวเอามานี่
คนไหนคนงามเนาะ
<laughs> กินเลยกินเลย
นี่
เดี๋ยวให้ดูเนื้อโอ้โหนี่ มีใครชอบกินแบบดาวบ้างเนื้อไก่ฉีกแบบนี้
แบบนี้อร่อยชอบแบบนี้
กลิ่นมันจะไม่แรงเกินด้วย
ทุกคนอันนี้ยังไม่หมดนะยังเหลืออีกนะเนี่ย
โอ้โหดาวลูกนี้
อุ้ยลูกนี้ภูนี้หนูขอถ่ายหน่อยนะคะอันนี้ภูสวยมาก
เดี๋ยวให้ดูเปลือกเห็นไหม
นี่เปลือกบางค่ะอันนี้เป็นทุเรียนใต้นะคะทุกคนจ๋าเรากินอยู่ที่จังหวัดชุมพรนะคะ
อำเภอหลังสวนนะ
เอ้ย อำเภอหลังสวนถูกแล้วใช่ไหมชุมพร
ใช่ใช่จังหวัดชุมพร
ชุมพรนะคะอำเภอหลังสวนเป็นทุเรียนใต้นะคะตอนที่เราซื้อโลละ120 บาทให้ดูอุ้ยทุกคน
นี่ครับอันนี้ช่วงเดือนประมาณสิงหาคม
ใช่
อันนี้เห็นไหมเดี๋ยวให้ดูเนื้อ มีใครชอบกินเนื้อประมาณนี้บ้างกดบวกหนึ่งมาหน่อย
ใครสายทุเรียนคอมเมนต์หน่อยค่ะทุกคนจ้ากดหัวใจมาจ้าของชอบใครคอมเมนต์มาหน่อยจ้า
นี่เดี๋ยวนะมาเอานี่มาเอานี่เพิ่นแกะมาให้ตั้งนี่โอ้แล้วดูโพนี้
อุ้ยภูสวยมาก
เปลือกบางมากเลยอ่ะ เฮ้ยเล็กเล็กแต่แน่นในนะเนี่ย
จิ๋วแต่แจ๋ว
โอ
โล7ได้เนื้อเยอะนะลุงนะ
้ ใช่
ได้เนื้อเยอะมากเลยอ่ะ
อ่ะลองชิมเลยลองชิมเลย
เนื้อมันบาง
เอาดาวเลือกเลยเลือกเลยมาเดี๋ยวมาลองชิมดู
โอ้ยของมากเลยจ้าทุเรียนใต้จ้าวันนี้มาเที่ยวชุมพรนะคะทุกคนจ้านี่
นี่
เป็นทุเรียนใต้
โอ้แล้วเนื้อแบบ เนื้อหนามากแล้วเม็ดเล็กนิดเดียวเองนะ เป็นยังไง ฟินไหม
ฟิน กรอบนอกนุ่มในนี่แหละแซ่บ
<laughs> แล้วนี่ กินบ่ปากบ่เบาเลยเนาะมากบ่ มาไทยนี่เพื่อสิมากินทุเรียนเลยบ่นี่
แมนบ่ได้มาเที่ยวได้มากินทุเรียน
<laughs>
อร่อยมาก
เดี๋ยวให้พี่เขาใส่ไอ้นี่โฟมให้ อันนี้คือแบบดาวชอบเลยมีใครเป็นผมบ้างชอบเละๆผมอาจจะชอบเละๆดาวกับเอลิน่าจะชอบแบบเนื้อไก่ฉีกแบบนี้ ผมไม่ขาดแล้วหน่อย เอาขอเพิ่ง นี่ซื้อบ่
ขายจังไหน
ขายยังไหน
100 หน่วยเดียวนี่บ่หน่วยหนึ่ง
100 โอ้ย
หน่วยละ100บ่
ไปสั่งก่อน
อ๋อไปสั่งก่อน
หมายถึงสั่งแม่ค้าบอก
บ่สั่ง
สั่งน้ำหนัก
ขายมาโดนละบ่ร้านนี้
แล้ว
เปิดมาจักปีแล้วค่ะ
อู้50 ปีแล้ว
50 ปีแล้ว
50 ปีแล้วป้า ต้องขายมาโดนละบอก
ขายมาโดนแล้ว
เอาเนื้อไก่ฉีกให้แน่
ไหนขอเบิ้ง บ่แมนโอ้
ส่งเองเลยส่งเอง
นี่ตัวนี้นะ
แมนอยู่บ่
รอเท่าไหร่
ไปสั่ง
ไปสั่งเบิ่งก่อน
เออสั่งเบิ้ง
2 โล
2 โลเท่าไหร่
เป็นเงินเท่าไหร่
204
โอ้
240ขอ100ได้บ่
แม่ค้าขาดคนช่วยไหม เออมานี่มาอยู่กับพี่เขาเลยดิ
ขอหน่วยหนึงได้บ่ขอฟรีนะ
เป็นอย่างคือขอมาได้
เพราะมันแพง
เพราะมันแพง
ปกติแม่ค้ากินดูบ่ทุเรียนนี่แม่ค้ากินดูบ่ ดู แต่แม่ค้าคืองามแต่เป็นลูกเคิงบอก ทุเรียนภาษาอังกฤษว่าจังได
โมโหเดี๋ยว โอเคเดี๋ยวจ่ายขึ้นไปเลย
เท่าไหร่คะ
204 บาท
204 บาท
204 บาท 200 200อุ้ยได้เยอะนะ
โอเค นี่ประมาณ
อันนี้ 200 กับอันนี้ 500
520
520โอเค
เป็น 720เอ็นหนาวมังคุดบ่
เอา
หวานแซ่บ
เฮ้ยหวานแซ่บอุ้ยมันบักอยากกินมังคุด อุ้ย4 โล 100
เฮ้ยอยากได้
งั้นเอา
เอาสิ
เอา4 โล
จัดเลยนะ
จัดเลยจัดเลย
คุณป้าขอชิมได้ไหมคะ
ต้องมากินมังคุดบ่
เป็นแต่ดิมนี่ลูกอร่อย
อ๋อนี่อันนี้
นี่ลูกอร่อย
อุ้ยอันนี้มังคุดมาจากไหนครับ
ของที่นี่เลย
เอาของที่หลังสวนนี่เหรอ
อุ้ยลูกสวยมาก
บักใหญ่เลยแหม
เฮ้ยลองชิมดู
มังคุดใต้
เป็นไง
แซ่บหวาน
เป็นไงเนี่ยน่ะ
เอา4 โลใช่ไหมคะ
หวานแซ่บ เอาจากโลดเอา
สี่
เอา4 โลเลย เอ็นหนามากกว่า ไม่หนาเพิ่นเต้นดองๆเลยนี่ฟอดเลยวะ
นี่ฟอนเลยเด็กกินของแซ่บนี่ฟอนเลยค่ะ
เนี่ยใครผ่านมาที่ชุมพรนะครับลองมาสั่งซื้อได้นะเนี่ย แล้วเป็นแบบเก็บสดๆจากสวนเลยใช่ไหมครับคุณป้า4 โล 100นะครับทุกคนใครว่าไม่แพงมากตกโลละ25 บาทโลละ25 บาทนะครับทุเรียนใต้
บ้านแม่ซื้อไปเมืองไทยรักกิน
ว่ารักกินตลอดเลย
กินมังคุดเด้อทุเรียนเดี๋ยวเขากินเองเด้อ กินมังคุดกับพ่อละ ใบเหลียงสวยมากใบเหลียงขายยังไงคะ
อุ้ยใบเหลียงสวยจริง
ฮะ
กำละ10 บาทแล้วเนี่ยอ๋อกำละ20
20สวยมาก
โอ้นี่สดๆเลย น่าจะเพิ่งมาจากต้นเลย
อุ้ย
สวยจริงเนี่ยครับใครว่าไม่แพงบ้างเนี่ยกำละ20 บาท
ป้า100เต็มถุงเกือบเต็มถุง
เดี๋ยวเราจะไปผ่าที่กรุงเทพด้วย
อุ้ยลุงบางหน่วยนี่ออนซ่อนหน่วยนี่เมทุกคน
ป้า
ป้าคะหนูขอชั่งได้ไหมลูกนี้
ชั่งได้เลยค่ะ
เดี๋ยวลองไปชั่งดูหน่อยเมื่อกี้ชั่งแล้วป่ะ ยังเหรอ
ไม่ชั่งได้ยัง
โอ้ ดาวอยากรู้ว่าลูกนี้เท่าไหร่แล้ว
หน่วยใหญ่แห้ง
ลูกนี้โลละ100นะ เดี๋ยวดูนะทุกคนนะลูกใหญ่ใหญ่สุดในร้านตอนนี้7 โลจริงด้วย อุ้ย7 โลอุ้ย
อุ้ยปากกาถึกด้วยกะแม่นมาก7
7 โล
โลๆทุกคนลูกนี้700อ่ะ7
ประสบการณ์ล้วน
โล
7 โลนะครับลูกใหญ่มาก
ใครว่าไม่แพงเม้นมาหน่อย
นี่ครับทุเรียนใต้ชุมพรนะ ลูกนี้นะครับ7 โลนะครับ
7 โล
700 บาท โลละ100เอาดาวเดี๋ยวจ่ายเงินพี่เขาก่อน
โอนแล้วนะคะคุณป้า
ขอบคุณนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับเดี๋ยวเหลือร้านนู้นเหลือร้านนู้น
อุดหนุนร้านป้าแล้วก็มาอุดหนุนร้านพี่เขา
เท่าไหร่นะครับ
720
720 บาท
เท่ากันกับร้านนู้นครับ
โอ้เอนาจะได้กินทุเรียนอีกเลย
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะครับขอบคุณครับเนี่ยครับใครมาที่ชุมพรนะห้ามพลาดเลยนะ
คือทุเรียนใต้ต้องมากินเลยค่ะชุมพรค่ะทุกคนช่วงนี้ราคาไม่แพงนะคะเราได้ไปลูกละ120แล้วก็ลูกละ100ก็มีนะคะใครผ่านมาแวะซื้อได้นะคะวันนี้เราจัดไปทั้งทุเรียนแล้วก็มังคุดเลยค่ะ
ขอบคุณนะครับขอบคุณมากอ๋อโอเคครับขอบคุณครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับ